สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูวิธีการซอยผมสั้นกันนะคะ วิธีซอยผมทรงคลาสสิกบ๊อบนะคะ เริ่มแรกเราจะตัดฐานก่อนนะคะทำให้ได้ฐานก่อนหรือว่า guideline ก่อนนะคะ ช่อที่2เราจะยกมือขึ้นค่ะ โดยการใช้ guideline ช่อล่างนะคะ เป็นตัววัดค่ะ หวีช้อนขึ้นนะคะ ช่อที่อยู่ช่วงใบหูนะคะ ให้คว่ำมือลงนะคะ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นจุดทุยค่ะ หวีผมด้านบนนะคะ บนช่อผมแล้วก็คว่ำมือลงแล้วบิดผมขึ้นค่ะ จุดนี้จะเป็นจุดทุยนะคะ ซอยเหมือนกันทุกช่อจนถึงช่อบนสุดเลยค่ะ สำหรับด้านหลังนะคะ ผมทรงนี้นะคะ เวลาใดก็จะเป็นฟาร่าสั้นปลายสวอนนั่นเองค่ะ สามารถไดคว่ำลงหรือว่าไดหงายขึ้นก็ได้นะคะ ไดได้ทั้งสองทรงค่ะ ถ้าเราไดคว่ำลงก็จะเป็นทรงคลาสสิกบ๊อบนะคะ แต่ถ้าไดหงายขึ้นก็จะเป็นฟาร่าสั้นปลายสวอนค่ะ ตอนนี้เราจะมาตัดช่อด้านข้างแล้วนะคะ เราจะเอาช่อด้านหลังเป็น guideline นะคะ ตรงหลังใบหูค่ะ หวีช้อนขึ้นนะคะ ใช้ guideline ช่อด้านล่างเป็นตัววัดค่ะ ดึงมุมออกมาตัดนะคะ ให้เป็นแนวเฉียงค่ะ ช่อที่3คว่ำมือค่ะ จับ ผมบิดขึ้นนะคะ ดึงมุมออกมาตัดค่ะ อยู่ระหว่าง โหนกแก้มนะคะ พอตัดแล้วผมจะดีดอยู่บนคิ้วพอดีนะคะ จะดีดขึ้นไปอยู่บนคิ้วพอดี บนประมาณหางคิ้วหรือหางตานั่นเองนะคะ ทำเหมือนกันทุกช่อจนถึงช่อบนสุดนะคะ ความยาวอยู่ระดับหางตาค่ะ ส่วนด้านข้างซ้ายมือนะคะ ก็ทำเหมือนกันกับช่อ ขวามือนะคะ ทำเหมือนกันกับด้านขวามือค่ะ ดึงไกด์ไลน์หลังใบหูไปวัดนะคะ ซอยเหมือนกันเลยค่ะ ซอยด้านหลังเสร็จแล้วนะคะ ด้านข้างเสร็จแล้วค่ะ ต่อไปมาตัดด้านหน้านะคะ ดึงลงมาตัดอยู่ระหว่างกลางจมูกนะคะ ดึงเชื่อมกันทั้งสองข้างค่ะ เอามาวัดกันแล้วก็ตัดนะคะ ให้เชื่อมกัน หลังจากนั้นก็ยกเช็คผมนะคะทุกช่อนะคะ ลักษณะเหมือนกลีบส้มนะคะ แบ่งช่อในการเช็คผมค่ะ รอบศีรษะเลยนะคะ ทำแบบเดียวกันจนรอบศีรษะเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ การซอยผมนะคะ ซอยผมดัดค่ะ ผมที่ดัดแล้วเรามาซอยนะคะ ต่อไปเราก็จะไดผมนะคะ เป็นไดฟาร่าค่ะ ฟาร่าสั้นปลายสวอนนะคะ ทำเหมือนกันทุกช่อเลยจนถึงช่อบนสุดนะคะ วิธีการ เก็บทรงนะคะ จับผมแล้วก็ใช้แปรงม้วนเพื่อให้ลอนแน่นขึ้นนะคะ แล้วใช้ไดร์เป่าค่ะ ทีนี้ก็มาดูช่อบนสุดนะคะ บนสุดเราจะไดคว่ำลงนะคะ เพื่อให้หัวทุยค่ะ ตัวนี้จะเป็นช่วงมงกุฎ เป็นการไดยกโคนนะคะ ไดกระบังด้านหน้านะคะ แบ่งเป็น2ช่อดึง ออกมาด้านหน้าค่ะ ดึงโน้มมาด้านหน้านะคะ หลังจากได2ช่อเสร็จแล้วก็ไดรวมกันค่ะ ไดคว่ำลงดันโคนเข้านะคะ เพื่อเป็นการยกกระบังนะคะ ทำให้ยกโคนได้สวยนะคะ เรียบร้อยค่ะ เสร็จสับเรียบร้อยแล้วค่ะ ทรงผม ฟาราสั้นปลายสวอนค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ สวัสดีค่ะ